ครับก็เดี๋ยวผมคิดว่าคำว่าภาคประชาชนนี่คือการที่ ประชาชนที่อยู่ในชุมชนในพื้นที่นะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ดีหรือว่าสนใจในเรื่องเดียวกันก็ดีนะครับได้มารวมตัวกัน แล้วก็ รวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แล้วก็รวมทั้งร่วมกันในการแก้ไขปัญหาของพื้นที่ของชุมชน หรือแก้ปัญหาในสิ่งที่กลุ่มประชาชนกลุ่มนั้นเนี่ย ได้รับ ประสบร่วมกันนะครับโดยโดยดำเนินการโดยโดยกลุ่มประชาชนด้วยกันเองอันนี้ผมถือถือว่าอันนี้คือคือนิยามของภาคประชาชน จี โอ ก็คือองค์กร พัฒนาเอกชนนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาก็มีบทบาทในการที่จะช่วยอำนวยความสะดวก นะครับในการรวมตัวกันของภาคประชาชนครับในการที่ทำให้ภาค สร้างเวทีหรือช่วยกระตุ้นก็ดีหรือช่วย ทำให้ภาคประชาชนนั้นเนี่ยสามารถที่จะรวมตัวกัน นะครับแล้วก็ สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ภาค เอ็น จี โอ เนี่ยก็ก็จึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง ทำงานโดยมีความเข้าใจ ภาคประชาชนนะครับแล้วก็ต้อง ต้องผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะ คือมันมีความมันมีเส้นแบ่งที่เปราะบางมากระหว่างภาคประชาชนกับ เอ็น จี โอ นะครับถ้า ถ้าทำงานไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันก็จะอาจจะมีความเคลือบแคลงความสงสัย แล้วก็ขณะเดียวกัน เมื่อมีการเคลื่อนไหวในประเด็นที่ล่อแหลมหรือแหลมคมเนี่ยไปกระทบกับภาคการเมืองหรือภาคราชการนะครับ ถ้าไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยอาจจะถูกตั้งคำถาม หรือว่าถูกใช้เป็นจุดอ่อนในการที่จะ ทำให้การเคลื่อนไหวการเรียกร้องเพื่อจะให้เกิดการแก้ปัญหา ของภาคประชาชนเนี่ยไม่ไม่เกิดผล เท่าที่ควรจะเป็น ภาคประชาชนเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับที่ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนี่ปัญหาคือว่าทำยังไงที่จะให้ภาคประชาชนเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็นำเสนอปัญหาอย่างเป็นระบบ นะครับทั้งในเชิงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วก็ประชาชนที่ประสบปัญหา ในเรื่องเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย นอกจากการที่จะรวมสะท้อนปัญหาแล้วเนี่ย ก็คือนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ติดตามกระบวนการแก้ปัญหา นะครับซึ่งการแก้ปัญหานี่คงจะต้องสองส่วนก็คือ ส่วนภาคประชาชนเองเนี่ยส่วนไหนที่สามารถที่จะแก้ปัญหาเองได้ นะครับอันนี้ก็ก็ถ้าทำได้ก็ทำไปเลยนะครับส่วนไหนที่ต้องการการสนับสนุนหนุนช่วยจากภาครัฐหรือภาคส่วนอื่นๆ อันนั้นก็ต้องทำร่วมกันไป นะครับแต่ส่วนใดที่ไม่สามารถทำเองได้อันนี้ก็ต้องทำหน้าที่ในการติดตามในการตรวจสอบให้ภาครัฐหรือภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาดำเนินการเพื่อแก้ปัญหา ครับอันนี้ก็ต้องต้องทำให้ครบวงจรนะครับ